สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีไลวันเนอร์ค่ะ คืนนี้เป็นคืนวันอาทิตย์นะคะที่เอ่อวันอาทิตย์ที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่หกวันอาทิตย์ที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดี๋ยวพีลย่าจะพามาดูห้องนอนปัจจุบันพีลย่าวันเนอร์นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพีลย่านอนกับสามีค่ะนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวดูกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่เพนพีลย่าวันเนอร์นี่เป็นห้องนอนปัจจุบันของพีลย่าวันเนอร์กับสามีค่ะนะคะอาจจะดูรกๆนิดนึงนะคะก็พามาดูห้องนอนปัจจุบันเนาะปกติแล้วไม่ค่อยได้เปิดแอร์นอนตอนคืนนะคะจะเปิดพัดลมมาค่ะนะคะ ใช่อาจจะดูรกๆนิดนึงเนื่องจากข้าวของเต็มห้องอะค่ะนะคะใช่ นี่อยากอยากรู้จักพ่อฟงไหมอันนี้คือพ่อฟงค่ะรูปพ่อฟงสมัยหนุ่มๆค่ะนะคะอันนี้คือรูปพ่อฟงสมัยหนุ่มๆตอนที่เจอกับแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะอันนี้เป็นรูปของพ่อฟงนะคะ ใช่นะคะ และนี้เป็นรูปพ่อฟงปัจจุบันค่ะอันนี้เป็นหน้าตาพ่อฟงปัจจุบันหลังจากการทำศัลยกรรมหน้าตาหล่อแล้วนะคะอันนี้เป็นเขาเป็นคุณพ่อที่พี่เพนรักมากที่สุดในโลกอะค่ะอันนี้รูปพ่อฟงค่ะ นะคะพ่อฟงเนี่ยเป็นคุณพ่อที่พี่เพนรักมากที่สุดในโลกไม่ไม่เคยรักผู้ชายคนไหนมากกว่าพ่อฟงแล้วค่ะนะคะแล้วพี่เพนก็เป็นเมียน้อยพ่อฟงด้วยค่ะอันนี้โทรทัศน์นะคะโทรทัศน์อันนี้สามารถดู YouTube ได้นะคะใช่แล้วก็พี่เพนติดกล่อง ทรู ไอ ดี แล้วก็เครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องเล่น ดี วี ดี เนี่ยสามีพี่เพนเอาไว้ดูหนังเอกค่ะนะคะก็มีเครื่องเล่น ดี วี ดี ด้วยสามีพี่เพนเอาไว้ดูหนังเอกค่ะแล้วพี่เพนก็มีกล่อง ทรู ไอ ดี เอาไว้ดู YouTube แล้วก็ที่บ้านมีสัญญาณ Wi-Fi ใช้งานฟรีอะค่ะใช่ว่ามีสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านติดอินเทอร์เน็ตบ้านใช้สัญญาณ Wi-Fi อันนี้เป็นเตียงนอนพี่เพนค่ะนะคะเตียงขนาดเจ็ดฟุตค่ะนะคะนอนสบายค่ะใช่ว่าจะไม่นอนสบายมีพัดลมสองตัวค่ะแล้วก็มีตู้เย็นแล้วก็นี้เป็นที่เก็บของอะค่ะ ห้องนอนพีลย่านะปัจจุบันค่ะนะคะ เพนเป็นคนจัดของเป็นคนระเบียบเรียบร้อยอะค่ะนะคะสวยไหมคะห้องนอนในฝันของสาวๆหลายๆคนนะคะอันนี้เป็นกล่องเก็บทองคำแท้ค่ะนะคะที่พี่ไล่วันเนอร์เด็กเขียนบทภาพยนตร์ได้แล้วก็พ่อฟงเขาซื้อให้อะค่ะ อันนี้เป็นกล่องเก็บทองคำแท้กล่องเก็บต้มหูนะคะใช่ว่าจะมาเก็บต้มหูแล้วเก็บทองคำแท้ค่ะแล้วก็มีกุหลาบทองคำด้วยค่ะนะคะ ค่ะ ห้องนอนพีลย่าวันเนอร์ค่ะห้องนอนในฝันของสาวๆหลายๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เบนพีเลียวันเนอร์ค่ะ พี่เบนจะใช้ชีวิตอยู่บ้านหลังนี้ไปอีกหลายร้อยปีค่ะนะคะ ใช่ละอันนี้เป็นห้องนอนในฝันของสาวๆหลายๆคนรู้ ใช่ว่าจะไม่รู้ รู้และห้องนอนในฝันของสาวๆหลายๆคนพี่ไอวันนี้จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้อีกหลายร้อยปีค่ะ ขอให้ห้องนอนพีเลียวันเนอร์ที่เมืองไทยเป็นห้องนอนในฝันของสาวๆหลายๆคนนะคะใช่นะคะสวัสดีค่ะ รักนะคะ ใช่ว่าจะไม่รักค่ะ